สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการเฉลยแบบฝึกหัด สามจุดหนึ่งศูนย์ นะครับนะครับก็โจทย์ปัญหาก็เหมือนเดิมนะครับว่าเอามาจากหนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับตามรูปนี้นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้เราได้เฉลยแบบฝึกหัด สามจุดหนึ่ง จนถึง สามจุดเก้า ครบหมดแล้วนะครับดังนั้นอันถัดไปก็เลยเป็นแบบฝึกหัด สามจุดหนึ่งศูนย์ นะครับก็มาต่อเลยนะครับแบบฝึกหัด สามจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็เริ่มเฉลยเลยแล้วกันนะ ข้อแรกนะครับจงหาค่าของมันก็จะเป็นแบบฝึกหัดง่ายๆเนาะคิดเลขธรรมดาโดยใช้นิยามของค่าสัมบูรณ์นะครับอ่าตรงนี้ลบสิบสองบวกแปดก็ออกมาเป็นลบสี่นะคิดคิดตรงๆไปเลยนะครับค่าสัมบูรณ์ของลบสี่แล้วก็ตามนิยามก็ ตอบสี่นะครับ ต่อมานะครับอันนี้ยี่สิบห้านะใส่ค่าสัมบูรณ์ก็พอถอดค่าสัมบูรณ์ออกมาก็ตอบยี่สิบห้าเหมือนเดิมแล้วก็มีลบข้างหน้านะครับ มันก็จะเป็นลบยี่สิบห้านะครับ บวกนะครับแล้วก็อันนี้ค่าสัมบูรณ์ของลบยี่สิบห้าก็ตอบยี่สิบห้าเหมือนกันนะก็เป็นยี่สิบห้า เท่ากับศูนย์นะ ดังนั้นตอบตอบสี่กับตอบศูนย์นะ ต่อมานะครับ ก็คูณเลยนะครับ ลบห้าคูณสี่ก็เป็นลบห้าสิบนะครับ ค่าสัมบูรณ์ของลบห้าสิบ ซึ่งตอบห้าสิบนะครับมาตามนิยาม ต่อมาข้อสี่นะครับ ค่าสัมบูรณ์ของหกก็ตอบหกนะครับหกกำลังสองก็ตอบสามสิบหกใส่ลบข้างหน้าก็ลบสามสิบหกนะครับ ต่อมานะครับข้อยี่สิบห้า ก็เอ้ยไม่ใช่ข้อยี่สิบห้าข้อห้านะครับลบยี่สิบแปดส่วนหกนะพูดรวมกันเฉยเลย อ่ะก็คิดเลขมานะครับเอาสองตัดก่อนนะมันก็จะเป็นลบ สิบสี่นะหนึ่ง สี่แล้วก็สามลบสิบสี่ส่วนสามนะครับ อ่าตัดเสร็จแล้วก็พอแล้วเนาะไม่ไม่มีอะไรให้ตัดละเป็นเศษส่วนอย่างต่ำละ ก็ค่าสัมบูรณ์ของลบสิบสี่ส่วนสามก็ตอบสิบสี่ส่วนสามนะ อ่าใครจำนิยามค่าสัมบูรณ์ไม่ได้ก็ต้องทบทวนเนาะว่า เราก็จะตอบเป็น absolute x ตอบ x นะครับถ้า x มากกว่าเท่ากับศูนย์ แล้วก็ตอบลบ x ถ้า x มันน้อยกว่าศูนย์ ส่วนถ้าเป็นตัวเลขคิดง่ายๆนะก็คือจะ จะจะออกมาเป็นบวกตลอดแหละนะเพราะว่าถ้า x มากกว่าเท่ากับศูนย์ตอบเลยเนาะแต่พอเป็นลบเราใส่ลบให้มันเนี่ยมันก็กลายเป็นบวกเนี่ยก็ตอบค่าบวกไปนะตลอดนะครับ ต่อไปข้อหกนะครับ ค่าสัมบูรณ์ของตัวนี้ก่อนนะ แล้วก็ตอบ สองจุดห้า นะครับ ลบกับค่าสัมบูรณ์ของสามก็ตอบสามนะครับ ก็ออกมาเป็นลบ ศูนย์จุดห้า อย่างนี้นะ เราก็เลยตอบ ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะ ก็เสร็จเรียบร้อย จบข้อหนึ่งนะครับ โอเคต่อไปก็เรามาดู ข้อสองให้ A และ B เป็นจำนวนจริงจงพิจารณาข้อต่อไปนี้ ว่าเป็นจริง จริงๆอาจจะนี้อาจจะต้องข้อความนะนี่ผมผู้ช่วยผมอาจจะพิมพ์ไม่ครบนะครับ จงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่า เป็นจริงหรือเท็จนะครับนะอ่ะ อันนี้ตก ตกนิดหน่อยเนาะ พิมพ์ตกตกหล่นๆเล็กน้อยนะครับอ่ะ โอเคมาดูนะครับจงพิจารณา ข้อความข้อความต่อไปนี้ว่าเป็นจริงหรือเท็จนะครับ ถ้าเป็นเท็จให้ยกตัวอย่างค้านอ่ะข้อหนึ่ง ค่าสมบูรณ์ของ a บวกกับลบ b เป็นค่าสมบูรณ์ของ a บวกค่าสมบูรณ์ของลบ b อันนี้ไม่จริงใช่ไหมอ่าที่จริงในห้องเนี่ยนะเราเรียนแล้วว่าค่าสมบูรณ์ของ x บวก y เนี่ยมันจะน้อยกว่าค่าสมบูรณ์ของ x บวกค่าสมบูรณ์ของ y นะอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่า triangle inequality นะ triangle inequality หรืออสมการสามเหลี่ยมถ้าแปลตรงๆนะครับ แล้วก็เรารู้ด้วยว่าค่าค่าสมบูรณ์นะ absolute x บวก y จะเท่ากับ absolute x บวก absolute y เนี่ยก็ต่อเมื่อ x คูณ y ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ซึ่งคือ เวลาคูณกันมากกว่าเท่ากับศูนย์ก็คือบวกทั้งคู่หรือลบทั้งคู่เนี่ยสมมติจำง่ายๆนะ ส่วนศูนย์มันศูนย์กับลบศูนย์มันเหมือนกันอยู่แล้วดังนั้นก็รวมเข้าไปด้วยนะ ดังนั้น สำหรับอันแรกเนี่ยเราก็รู้โอ้มันมันมันไม่ได้เท่าเสมอไปนะจริงๆมันน้อยกว่าเท่ากับเนาะแล้วเวลาเราจะยกตัวอย่างก็ลองสักอันเนี่ยเราก็บอกว่าอันนี้เป็นเท็จนะครับขอเขียนย่อๆ f แล้วกันนะว่า f ก็คือเป็นเท็จแล้วกันนะเขียนย่อๆนะครับ เวลาถ้าใครส่งจริงก็เขียนเต็มๆนะนี่ผมขอเขียนย่อๆเฉยๆนะครับแต่ว่าถ้าในข้อสอบที่ส่งให้ผมหรือว่าส่งการบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะก็เขียนจริงนะเป็นจริงเป็นเท็จอย่างนี้นะเขียนเต็มๆไปเลยนะครับอ่านี่ผมเขียน f ไปก่อน แล้วก็อันนี้ถ้ายกตัวอย่างค้านด้วยนะเพราะบอกถ้าเป็นเท็จให้ยกตัวอย่างค้านเราผมก็บอกว่า อ่าเป็นเท็จเช่น a เท่ากับ สาม b เท่ากับสองนี้ก็ได้นะดังนั้นเราก็จะเห็นว่าเวลาใส่ a เป็นสาม b เป็นสองเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นสามบวกกับลบสองซึ่งคือหนึ่งนะฝั่งซ้ายมันกลายเป็นหนึ่งนะครับแล้วก็ฝั่งขวาล่ะอันนี้ออกมาเป็นสาม อ่า absolute ลบสองก็คือสอง สามบวกสองเป็นห้านะฝั่งขวามันจะกลายเป็นห้า ดังนั้นจะเห็นว่า ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาไม่ได้เท่ากันนะ ซึ่งซึ่งก็คือ เสร็จละข้อแรกนะครับต่อไปนะครับมาดูข้อสอง ข้อสองก็เช่นกันนะไม่ไม่ไม่ได้เท่ากันนะเอ่อไอไอค่าสมบูรณ์ของลบ a เอ่อมันมัน แล้วมีค่าสมบูรณ์เนี่ยมันจะใส่ a เฉยๆหรือใส่ลบ a ก็ได้แล้วยกกำลังสองด้วยเนี่ยนะแต่อันนี้ก็คือพอคิดเลขออกมาก็คือ a กำลังสองนะฝั่งฝั่งนี้มันจะเป็น a กำลังสอง ส่วนฝั่งนี้นี่คือมันก็จะกลายเป็นลบ a กำลังสองแค่นั้นนะดังนั้นก็จะเห็นว่าไม่เท่า พอเราดังนั้นเราก็จะบอกว่าเป็นเท็จนะเป็นเท็จนะครับเหมือนเดิมขอเขียน f ย่อๆนะครับ พอเช่นก็ยกตัวอย่างสักอันหนึ่ง a เท่ากับสองนี่ก็ได้นะไอ้ไอ้ฝั่งเนี้ยมันก็จะออกมาเป็นสี่ฝั่งนี้ออกมาเป็นลบสี่นะครับ อ่ะต่อไปข้อสามนะ ข้อสามนี่เป็นสมบัติของค่าสมบูรณ์อยู่แล้วนะว่าค่าสมบูรณ์ของ x ส่วน y เนี่ย จะเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x หารด้วยค่าสมบูรณ์ของ y นะ ถ้าผมอ่านปนกันระหว่างค่าสมบูรณ์กับ absolute คืออันเดียวกันนะครับ absolute value กับ ค่าสมบูรณ์เนี่ยคือคืออันเดียวกันนะ absolute value แปลตรงๆคือค่าสมบูรณ์นะครับ โอเคอ่าดังนั้นข้อนี้เนี่ยผมมองว่าอันนี้มันคือลบ a หารด้วย b ดังนั้นก็ออกมาเป็นอ่า absolute ลบ a หารด้วย absolute b นะตามตามสูตรนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เงื่อนไขอันนี้ก็เป็นปกตินะ เพราะตัวส่วนเนี่ยอันเนี้ยนะตัวส่วนต้องไม่เป็นศูนย์นะครับ ผมเขียนก่อนเดี๋ยวคนหาว่าไม่เหมือนนะ <laughs> เดี๋ยวนะ อ่ะอย่างนี้แล้วกันนะ เขียนให้ครบเนาะ อ่ะสำหรับ y ที่ไม่เป็นศูนย์นะครับค่าสมบูรณ์ของ x ส่วน y นะจะเท่ากับ ค่าสมบูรณ์ x หารด้วยค่าสมบูรณ์ของ y นะครับ อันตรงนี้เป็นจริงนะเป็นจริงก็เสร็จแล้วไม่ต้องทำต่อ ต่อไปข้อสี่ก็เช่นกันนะ มันมันมี อยู่แล้วว่า absolute x คูณ y เท่ากับ absolute x คูณ absolute y นะ อันตัวนี้ผมมองว่ามันคือสองตัวนี้คูณกันนะ มันก็จะเป็น absolute ของแต่ละตัวแค่นั้นเองนะคูณกัน ดังนั้นก็เป็นจริง ต่อไปข้อห้านะครับ ลบ a ลบ b น้อยกว่าเท่ากับ absolute ของลบ a ลบกับ absolute b อ๋อ อันนี้ อันนี้เขาพลาดไปนิดหนึ่งนะ ก็คือ มัน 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 absolute x บวก y น้อยกว่าเท่ากับ absolute x บวก absolute y นะนี่เขาเขียน เขียนไม่ถูกถูกไหมเออดังนั้นข้อนี้เป็นเท็จอยู่แล้วล่ะ อ่า ถ้า ถ้าจะเขียนให้ถูกต้องอย่างนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเขียนก่อนนะ อันนี้ อันนี้ประมาณว่าอาจจะทำไว้หลอกนักเรียนนั่นแหละ ว่าแบบเอานักเรียนไม่ระวังนึกว่าเป็นจริง นึกว่าไปเทียบกับ triangle inequality แล้วก็นึกว่าเป็นจริงไม่ มันไม่จริงนะครับ ลบ a ลบ b เนี่ย ถ้าเราเขียนให้มันเหมือนเป็นตัวนี้นะ x บวก y เนี่ยนะ มันก็คือลบ a บวกกับลบ b ซึ่งถ้าใช้ triangle inequality ก็คือน้อยกว่า absolute ลบ a บวกกับ absolute ลบ b นะครับ เป็นอย่างนี้นะ ซึ่งก็คือ absolute a บวก absolute b อยู่ดีนะ absolute เอ่ออันนี้เราเรามีสูตรอีกแหละนะว่า absolute a กับ absolute a เฉยๆนะลบ a a เหมือนกันเนาะเอามาจากไหนเออมาจากไหนมาจากไหน ก็คือเราอาจจะมองว่ามาจากนิยามก็ได้นะพิสูจน์จากนิยามก็ได้ หรือว่าเราอาจจะมองว่าอันนี้คือลบหนึ่งคูณกับ a อยู่ แล้วก็เราก็แจกไปเป็นลบหนึ่งกับ a อย่างเงี้ยนะครับ ตามตามสูตรเนี้ยนะครับ absolute x คูณ y เท่ากับ absolute x คูณ absolute y นะ ดังนั้นตอนที่ผมมองเป็นลบหนึ่งคูณ a ก็เลยเป็น absolute ลบหนึ่งคูณกับ absolute a ซึ่ง absolute ลบหนึ่งก็คือหนึ่งแหละ ก็เลยเป็นแบบนี้นะ งั้น absolute ของลบ a กับ a นี่เหมือนกัน นะ ผมก็เลยเขียนตรงนี้นะว่า absolute ลบ a กับ a absolute ลบ b กับ absolute b เนี่ยเหมือนกันนะ อันนั้นจริงๆต้อง absolute a บวก absolute b แต่อันนี้นี่คือเขากะนะเผื่อนักเรียน เผลอเองหรือว่าไม่รู้เรื่องเนี่ยนึกนึกว่าไปใส่ลบตามตรงนี้เนาะ อ่าจริงๆไม่ใช่นะครับอ่า มันมันจะต้องเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวนี้นะครับ absolute a บวก absolute b งั้นตรงนี้เราก็กะแล้วเออมันไม่จริงหรอกนะ คราวนี้เราพอบอกไม่จริงอย่าเพิ่งไปบอกว่าอ๋อเนี่ยสูตรจริงๆเป็นอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะเอ่อเวลาเป็นเท็จคือยกตัวอย่างค้านนะครับ ไม่ใช่ไปบอกว่าที่จริงต้องเป็นยังไงนะ เพราะว่าไอ้อันที่เรานึกว่าจริง กับอันที่เขาบอกว่าจริง มันอาจจะเหมือนกันก็ได้หรืออะไรเงี้ยนะเอออาจจะหน้าตาต่างกันจริงๆสุดท้ายเหมือนกันอะไรเงี้ยนะสมมติแต่แต่ข้อนี้ไม่เหมือนนะหมายถึงพูดโดยทั่วไปนะครับเวลาเป็นเท็จยกตัวอย่างค้านนะครับ ส่วนอันนี้ผมอธิบายเฉยว่าทำไมผมรู้ว่าเป็นเท็จเพราะว่ามัน มันมันพลาดตรงนี้ไงนะเนี่ยมันมันไม่เหมือนอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าเป็นแค่เหตุผลที่เอาไว้อธิบายเฉยๆนะครับมันไม่ใช่พิสูจน์หรือว่าวิธีทำที่ถูกต้องตามคำสั่งของโจทย์ข้อนี้ โจทย์ข้อนี้บอกว่าถ้าเป็นเท็จให้ยกตัวอย่างค้าน ดังนั้นเราต้องยกตัวอย่างค้านนะครับ นะผมก็บอกเป็นเท็จนะครับ เช่นผมเอา เอ่อ เอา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 อะไรดี a เท่ากับ เดี๋ยวนะ ผมให้มัน อยากให้มันไม่ได้น้อยกว่าเท่ากับเนาะงั้นเอา a เป็นสาม b เป็นสองก็ได้นะครับ ดังนั้นฝั่งเนี้ยนะครับ มันก็จะเป็นลบสามลบสองลบสามลบสองคือลบห้า absolute ลบห้าก็คือห้านะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ absolute ลบสามก็คือสามนะครับ แล้วก็ absolute สองก็คือสองนะ ตรงนี้สามตรงนี้สอง สามลบสองก็เป็นหนึ่งนะ ดังนั้นมาบอกห้าน้อยกว่าเท่ากับหนึ่งนี่ก็ก็ก็เห็นละว่าเป็นเท็จนะครับ ต่อไปข้อหก ถ้า a น้อยกว่าศูนย์และ absolute a น้อยกว่า a นี้เราก็บอกเป็นเท็จนะครับ เช่นนะครับ เอา a เท่ากับสามก็ได้นะครับเอา a น้อยกว่าศูนย์ a เท่ากับลบสามแล้วกันนะอ่าอย่างนี้นะ คือ absolute ลบสามเนี่ยมันจะตอบสามนะครับ ส่วนนี้ก็ลบสามต่อไปอยู่แล้วนะ ดังนั้นสามจะไปบอกว่าสามน้อยกว่าลบสามไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็คือโดยทั่วไปเนี่ยเราเรารู้อยู่แล้วว่า จากสูตรนะว่า absolute x จะมากกว่าเท่ากับ x เสมอนะ แล้วก็ absolute x ก็มากกว่าเท่ากับลบ x เสมอด้วยนะ ไม่ไม่ว่า x เป็นจำนวนจริงใดๆ ดังนั้น absolute a มากกว่าเท่ากับ a นะครับ ไม่ใช่เป็นน้อยกว่า a งั้นเราก็เห็นว่าเป็นเท็จ ส่วนตอนแสดงวิธีทำเราก็โอเค บอกเป็นเท็จแล้วก็บอกยกตัวอย่างตามที่โจทย์บอกนะ ก็เอา a เป็นลบสามนะ ก็จบ อันนี้ไปนะ ต่อไปนะครับข้อสาม จงหาเงื่อนไขของจำนวนจริง x และ y ที่ทำให้อันนี้ นะ absolute x บวกน้อยกว่า absolute x บวก absolute y แล้วก็ absolute x บวก y เท่ากับ absolute x บวก absolute y อันนี้เราเราเรียนในห้องไปแล้วนะครับ ดังนั้นผมเฉลยเลยแล้วกันนะเอ่ออันนี้อ๋อจริงๆก็เพิ่งเขียนตรงนี้ด้วยนะว่า อันนี้อันนี้คือส่วนที่ผมสอนในห้องไปแล้วที่เรียกว่า triangle inequality นะครับคราวนี้สำหรับคนที่ยังไม่ได้เรียนในห้อง ก็เดี๋ยวผมค่อยทำวิดีโอย้อนหลังให้นะครับ อันนี้ผมขอเฉลยไปก่อนนะ ว่าอันนี้อันนี้มันเรียนไปละ ก็เลยเงื่อนไขก็คือ อันนี้เงื่อนไขก็คือ x คูณ y มากกว่าเท่ากับศูนย์นะครับ ส่วนน้อยกว่าก็คือ เอ่อ ต้องไม่เท่ากับนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย x บวก y เนี่ยนะ มันยังไงมันน้อยกว่าเท่ากับ เนาะ แต่อันนี้เขาเอาน้อยกว่าอย่างเดียวก็คืออะไรก็ได้ แต่ว่าห้ามเอาเท่ากับ ดังนั้นก็คืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อย่างเงี้ยนะ ดังนั้นก็คือก็ต่อเมื่ออะไร ก็นิเสธใส่นิเสธเข้าไปแค่นั้นแหละนะครับ ก็เป็น นิเสธของตัวนี้ก็คือ x คูณ y น้อยกว่าหรือเอ่อน้อยกว่าศูนย์นะครับ ก็เสร็จไป ต่อไปข้อสี่นะฮะนะครับอ่ะข้อต่อไปข้อสี่ อ่ะต่อต่อไปข้อสี่นะครับอ่า เอ่อจงหาเงื่อนไขของจำนวนจริง x และ y ที่ทำให้ absolute x บวก y น้อยกว่าเท่ากับ absolute x บวก absolute y อันนี้เหมือนเดิมนี้สอนในห้องไปแล้วเหมือนกันนะ มันคือ triangle inequality ซึ่งเป็นจริงสำหรับทุก ทุก x y ที่เป็นจริงนะ อันนี้ก็ ผมก็เขียนว่ามันเป็นจริงนะครับ ทุก x y ที่เป็นจำนวนจริงอ่ะ ดังนั้นก็คือไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเอาก็คือเป็นจำนวนจริงใดๆนั่นแหละนะ ต่อไปพอเขียนนิเสธแล้วเนี่ยน้อยกว่าเท่ากับเนี่ยเป็นจริงเสมอพอมากกว่านี่ก็เป็นเท็จเสมอเลยนะ ก็เป็นเท็จแล้วกันนะเป็นเท็จ นะ ทุก x y ที่เป็นจริงนะ ต่อไป absolute x บวก y มากกว่าเท่ากับ อ่าอย่าเพิ่งไปบอกเป็นเท็จเสมอใช่ไหม คือไอตัวตัวที่เป็นจริงเสมอคือน้อยกว่าเท่ากับนะอันเนี้ยเป็นจริงเสมอส่วนมากกว่าเนี่ยเป็นเท็จเสมอเพราะมันคือนิเสธแต่นี่มากกว่าเท่ากับเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะ คือมากกว่าเนี่ยไม่เกิดขึ้นนะ การมากกว่าเท่ากับก็คือ มากกว่าหรือเท่ากับนะคือมันมันมีมากกว่าหรือมีเท่ากับไอ้ตรงมากกว่านี้ไม่เกิดขึ้นแต่ว่าแสดงว่ามันต้องเกิดขึ้นเท่ากับมันเลยกลายเป็นมากกว่าเท่ากับได้ดังนั้นก็คือ เงื่อนไขก็คือจริงๆมันมันเท่ากับนะไม่มันไม่ใช่มากกว่า อย่างนี้นะครับ แล้วก็เราก็รู้จาก triangle inequality อีกแล้วนะว่ามันเท่ากันก็ต่อเมื่อ x คูณ y มากกว่าเท่ากับศูนย์นะครับก็ต่อเมื่อ x คูณ y มากกว่าเท่ากับศูนย์อันนี้ดังนั้นผมก็จะบอกว่าอันนี้เป็นจริงนะครับเงื่อนไขนะ ทุก x y ที่ x คูณ y มากกว่าเท่ากับศูนย์นะอ่ะทุก x y ที่เป็นจริงที่คูณกันมากกว่าเท่ากับศูนย์ นะก็จบข้อสี่ดังนั้นหาเงื่อนไขเราบอกว่าอันนี้มันเงื่อนไขคือเป็นจำนวนจริงใดๆนะครับอันนี้ ไม่ไม่มีเงื่อนไขนะก็คือคือมันเป็นเท็จเสมอนะก็ไม่ต้องหาเงื่อนไขนะใส่ใส่มั่วอะไรยังไงมันก็เป็นเท็จละ มันเป็นเท็จสำหรับทุกจำนวนจริงเนาะ สำรวจส่วนอันนี้ก็คือเงื่อนไขที่ทำให้อสมการที่เป็นจริงก็คือตัวนี้นะครับว่าค่าสัมบูรณ์ของ x บวก y เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x บวกค่าสัมบูรณ์ของ y หรือถ้าคิดเลขต่อเราก็จะรู้ว่ามันเงื่อนไขก็คือ x คูณ y ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นั่นเองนะ อ่ะก็จบข้อสามนะครับข้อ สี่จุดสาม นะซึ่งก็คืออ่ะจบแบบฝึกหัด สามจุดหนึ่งศูนย์ แค่นี้นะครับอ่ะแสดงว่าคลิปเดียวจบเลยนะงั้นเดี๋ยวคลิปไปเราค่อยมาดูเฉลยแบบฝึกหัด สามจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ